มานมาหมานมาขอให้ป้าคำใสนะ
สวัสดีครับผมทีซี Channel นะครับตอนนี้ มีรถสามล้ออีกคันหนึ่งมานะครับ
โอ้ยตายแล้ว เก็บไว้ก่อน
มาส่งโดยพนักงานนะครับ
อันนี้เป็นสีน้ำเงินค่ะอันนี้เป็นสีน้ำเงิน
อุ้ยสวยแท้
นี่ครับ
อันนี้เป็นสีน้ำเงิน
ไปวัดก็จะสบายเนาะไปซื้อของก็สบาย
สีน้ำเงินนะครับ
ใช่
เนาะ
ของลุงจิมมี่นั่นเองนะครับน้องโอ้กำลังรับ
ใช่ใช่ ใส่น้ำก็ได้แม่ ไปเอาน้ำ
รถอยู่นะครับ ตอนนี้
ใส่น้ำก็ได้
เออขนของไปนู่นก็ได้
รถคันนี้นะครับมาส่ง
อิจฉา จิมมี่จังเนาะ
ไปถึงบ้านสบายเลย
จิมมี่นี่ทำไมมีบุญแท้ฮึ
แม่ถ้าได้คันนี้นะ อันนี้ปุ่มอะไรเนี่ย ถ้าได้คันนี้ขับไปถึงบ้านคนบุญ
อืม
ไม่ไม่ปุ่มนี้ สามแยกเตางอยสบาย
อืม อันนี้เขาก็กำลังแนะนำนะคะ
หมานมาหมานมาขอให้แม่คำใสได้ด้วยเด้ออย่างนี้
ไม่ เขาบอกว่าถ้าใครอยากได้ต้องมาจับเขาบ่อยๆ
เหรอ จับเข้า เดี๋ยวกอดดีกว่า
อันนี้ลุงจิมมี่บอก
ผอมแล้วนะนี่ขอให้ได้บ้าง
ไม่ลุงจิมมี่บอกว่าถ้าใครอยากได้
โอ้คุณยายคำสาย คุณยายคำสายหอมเลยเหรอโอ้โห
อยากได้รถคันนี้ จะต้องมาสัมผัสเขาบ่อยๆเขาบอกอย่างนี้นะ
ทุ่มทุนมหาศาลมากเลยนะครับ
เลยค่ะ
เออเขาบอกอย่างนั้น
เป็นไง ไม่ไม่เขาบอกว่าอาอยู่ในนั้นก่อน
อ๋อฮะ
เออ
โอ้จะขึ้นแล้วก็จาก
เฮ้ย เดี๋ยว
โอ้ยเดี๋ยวขวัญอ่อนเด้อ
เออ
รถคันนี้แหมแอบไว้ข้างในเลยนะ ดูดิ
เออแอบไว้ด้วย
นี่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 
ไหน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 
รถสองล้อนี่
ไหน
นี่ไง
อ๋อ
แอน
แอบไว้ข้างในเลย
ฮะ
เสือ
ค่ะ
ต่อ
เออ
ถ้าแม่อดใจไม่ไหวติดคุกก็ช่างแม่จะขโมยเอาไปขี่
<laughs>
ขี่เป็นแล้วเหรอ ยังไม่เป็นเลย
แม่ แม่ไม่ต้องมวย แม่ยืมเลย
ยืมแล้วจิมมี่จะให้เหรอ
เออ อ่ะ
เพราะว่าเขาหวงของเขา
อืม
จ้าจ้าจ้า
จิมมี่ไม่ให้หรอก
อ่ะโอ้เป็นการทดสอบเครื่องแล้วตอน
โอ้ไป
อ้าว
นี้
เดี๋ยวแม่จะฝากไปซื้อของ
น้องโอมันทดสอบรถนะครับ ตอนนี้
อืมเฮ้ยเฮ้ยเกือบยกล้อเลยอ่ะ
ไป เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ใจเย็นใจเย็น โอ้โหกึกเลยเมื่อกี้
เฮ้ย
เย็น
อืม
เออ
อุ้ย
ยกล้อเลย
อือหืออือหือ
น้อง น้องโอ้น้องโอ้คันไหนของน้องโอ้เนี่ย
เอาเหรอ
มีสองคันเนี่ย
เออ
คันไหนของน้องโอ้อัน
อันนี้ไม่เอาออกก่อนนะคะ
อันนี้ อันนี้ของของลุงจิมมี่
ไม่ใช่ของโอ้จิมมี่จิมมี่
คันคันนี้หรือว่าคันนี้
อ้าว
ได้แล้ว
แถมสูบให้ด้วยนะครับเนี่ย
โอ้ย
แถมสูบยางครับ
ราคาเท่าไหร่นี่
มีผ้าคลุมรถโอ้ยมีผ้าคลุมรถด้วย
หนึ่งหมื่นหนึ่งหนึ่งหมื่นเก้าพัน เก้าร้อยโอ้
โอ้ แม่ตีไปสองหมื่นเลย
สองหมื่นนี้แม่เก็บวันละ วันละร้อยนี่กี่กี่เดือน
ตัวนี้จะเป็น วันละร้อย
เออแม่จะเก็บวันละร้อยละร้อย
วันละร้อยก็เดือนหนึ่งก็สามพัน
เดือนหนึ่งก็สามพัน
สามพันสามเดือน สามเดือน สามเดือนกว่า
สามเดือนกับสิบวัน
สามเดือนหกสิบวันแม่ถึงจะได้รถคันหนึ่ง
สามเดือนหกสิบวัน
แม่เก็บวันละร้อย
นับตั้งแต่วันนี้แม่จะเก็บวันละร้อย
ตบมือให้แม่หน่อย
จ้าแม่จะเก็บวันละร้อยแม่จะไม่กินเลยถ้าหาได้วัน
เห็นไหมแม่อยาก
วันหนึ่งหาเงินได้ร้อยหนึ่งแม่จะไม่กินอะไรเลย
ค่ะ
แม่จะเก็บซื้อ
แม่จะเก็บไว้ซื้อ
เออ เนี่ย
แล้
ได้
นะคะ
วจะขี่มาเหรอ
แน่นอนค่ะคุณแม่
เนี่ยค่ะ
ขี่จากบ้านนู้นมานี่บอก
จ้าจะขี่จากสามแยกมานี่
สวยมากเลย
หลบแดดก่อน
หลบแดดค่ะเนาะมันร้อนค่ะ
ร้อน
ค่ะ คลิปนี้ก็ขอลงเท่านี้นะคะ ฝากกดไลค์กดติดตามช่องจันหอมชาแนลด้วยนะคะ
ไอตัวไอตัวเด้งมันไม่ล็อกหรือเปล่า
จะมีคลิปดีๆ ให้ทุกท่านทุกวันนะคะ
ไอนี่มันไม่ล็อก
อ๋อ
อ่ะลองลองใหม่ดูนี่อ่ะ
แม่อยากได้แล้วแม่บอกจะเก็บวันละร้อยได้แน่นอนแม่
ใช่แม่จะเก็บจริงๆนะนี่
นี่ไง
ใช่ใช่ถ้าแม่ใช่เชื่อ
อืม
เออแม่อยากได้
แม่นะพูดจริงทำจริงนะคะเนาะ
เออ
เดี๋ยวจะไปซื้อกระปุกออมสินวันนี้แหละ
<laughs>
ลองเลย ลองให้ดูหน่อย
อ่าโอ้ลองเลย โอ้ลองเลยครับ เออ โอ้นิกกี้กินข้าวยัง
กุญแจแล้วบิดคันเร่ง ตัวนี้จะเป็นเกียร์เดินหน้าถอยหลังถอยหลังจะมีเสียง เดินหน้าจะเงียบ ตัวนี้จะเป็นเกียร์สามระดับหนึ่งสองสาม
นิก
ตัวนี้จะเป็นไฟเลี้ยวกุญแจเปิดไฟ ตัวนี้จะเป็นตัวล็อก
<chuckles> ร้อนมากเลย ร้อนมากเลยนะคะเนาะ ร้อนร้อนร้อน
พ่อไปไหน
วันนี้โหลดไม่ไม่หมุนเลยนะเน็ตโน่นนี่ ไวไฟถ่ายรูปของงาน ใครอยู่นู่นมั่ง
เอาแล้วทีนี้โอ้คงจะแบบทั้งวันทั้งคืนแน่ๆ
นะครับบริษัท พนักงานก็
อันนี้ก็เป็นการทดลอง
ขนาดวันแรกที่ผมเห็นเอาคันเขียวนี่มานะผมเห็น
ส่งมอบรถให้เรียบร้อยแล้วนะครับ
ทั้งคืนขี่ไปขี่มาจนทั้งคืนแบตไม่หมดไม่เลิกอ่ะ
ต่อไปก็จะเป็นการ
เออ
ผมก็ว่าใครวะ
ทดสอบ
เออ
ขี่รถ
การวิ่งของรถนะครับ
ที่ไหนได้น้องโอ้
โอ้
คันนี้ผมว่าคืนนี้นะน่าจะเห็น
นี่น้องโอกำลังทดสอบการวิ่งอยู่
เมื่อคืนก็ทั้งคืน อันใหญ่ด้วยอันหนึ่ง
เอาเลย รถใจเย็นสิบล้อ
ไป ทดสอบ อ่า
ขี่ออกไปนอกถนนเดี๋ยวจะแทรกเลนกลาง
เออ
เอา
ไปแล้วนะคะไปแล้ว
ดูรถก่อนดูรถก่อนเออเอาไป
ไปแล้วนะคะ
เฮ้ยเฮ้ยโอ้โหมันตาม
อ่ะในในโพธิไปแล้วในโพธิไปแล้ว โอ้โหโอ้โห
เอาครับ
โอ้โห
แก๊งสามล้อไปแล้วครับ แก๊งสามล้อ
มีที่กกอกที่เดียวแหละตอนนี้ ไปแล้วนะคะ ไปแล้ว โอเคค่ะคลิปนี้ก็อย่าลืมนะคะกดไลค์กดแชร์กด subscribe ช่องแอน Channel ด้วยนะคะ มาแล้วค่ะ มาแล้วค่ะ นี่คือการทดสอบเครื่องนะคะ อ่า นี่คือการทดสอบเครื่องของโอ้สตอรี่นะคะ นะคะ ตอนนี้มีรถยนต์มา มีรถยนต์มา มีรถยนต์มา โอเคค่ะ ทดสอบนะคะ นี่ค่ะ นี่ มีรถยนต์มา มีรถยนต์มา
ครับสำหรับคลิปนี้คงต้องจบเพียงเท่านี้ก่อนนะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้กับ ที ซี Channel ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ